สวัสดีผู้ติดตามผู้ที่รับชมรับฟังช่องนี้นะครับ ช่องทุกวันคือโอกาส อย่าลืมว่าถ้าชอบนะเหมือนเดิมเลยคือฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝาก Subscribe ฝากแชร์ ฝากไลค์ฝากทุกอย่างเลย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปพบเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ เหมือนเช่นอย่างเคย คลิปนี้รับทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เพื่อเปิดโอกาสในทุกๆวันสำหรับเลขมงคล แล้วก็เหมือนเดิมไม่มีการแจกสูตรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ย้ำเสมอเลยคือไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้เลขมงคลของฮานอยนะครับ วันที่ 18 เรามาดูผลกันนะซึ่งประกาศผลไปแล้วครับปกติพิเศษ VIP เรามาลุ้นกันไปพร้อมกันเลย แต่เบื้องต้นผมกวาดตาดูแหละดับแรกก่อนเลย เน่าผมไม่โดนแน่นอนนะครับก็เหมือนจะมีเลขสวยๆอีกเยอะเลย เข้าน่าจะเข้าหลายดอก เอามาดูที่ประกาศของปกติก่อนนะครับ ปกติเนี่ยบอกว่าบน 049 นะครับ หน่วย10ร้อยผมไม่โดนเลยนะครับ ย้ำไปถึงที่ผมแถมให้ด้วยซ้ำนะครับแถมไปให้เนี่ย2ในหลักหน่วยรอด3ไม่มี มีโดน0ไปอย่างเดียวนะมีแถมให้ด้วยนะ ถัดมาเลขมงคล เซตนี้บอกก่อนเลย บน 49 มาแบบชนิดที่เรียกว่าเต็มอีกดอกหนึ่ง และที่สำคัญล่าง 64 64 64 มีใครได้ดูได้ตามไหม โอ้โห มาเต็มๆอีกแล้ว งวดที่แล้วก็ 69 96 นี่ เต็มๆอีก 64 นะครับ เลขมงคล ถัดมาพิเศษครับ 973 เลขเน่า อุ๊ย ขอประทานอภัย เลขเน่า ไม่มีเลย หน่วย 2 เป็น 3 10 3 เป็น 7 100 9 ถัดมาเลขมงคลครับ 73 กับ 76 มีไหม นี่ครับ นี่ครับ และนี่ครับ พิเศษรับไปเต็มๆทั้งบนและล่าง ทั้งบนและล่าง เหมือนกับปกติเป๊ะ ทั้งบนและล่างแค่กลับฝั่งแค่นั้นเองนะครับ โอ้โห ปังกว่านี้มีอีกไหมปังกว่านี้มีอีกไหมไปดู VIP ครับ VIP เลขเน่า หน่วยคือ9 10และ100หน่วยที่ผมให้อันนึงนะครับ10และ100เพราะฉะนั้นเน่าเคลียร์ ถัดมา เลขเน่าของผมก็คือเลขที่ไม่ออกนะครับคือไม่มีตามหลักนั้นแน่นอนหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยนะครับเอาไปตัดตัวได้นะครับมาดูเลขมงคล VIP เป็นไง09กับ23มีไหมถือว่า ไม่มีเลขมงคลที่จับชุดมาให้ แต่ซัดไปเต็มๆก็คือ9กับ3ที่มานะครับ เป็นไง สุดๆนะเลขมงคลของผมฮานอย ไม่รอช้าครับไปดู เลขมงคลฮานอยของวันที่19กันเลย ครับ วิ เคราะห์ เลขมงคล ฮานอย นะครับ 19 05 2565 นะ รอบนี้ นะครับผม ให้ไว้9ครับ6ครับ2ครับและ4ครับยังคงเลข9กับ6อยู่นะผมบอกก่อนเลยสวยๆเลย ขีดเส้นก็อุ๊ยเส้นผิดครับ ผิดสี เลขเน่าครับ ผิดอีกแล้ว เลขเน่าครับหลักหน่วยครับ หลัก10ครับแล้วก็หลักร้อยครับ กั้นก่อนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ผล เลขเน่าผมคงไว้เหมือนเดิมครับรอบนี้1ครับ1ครับ1ครับ นะส่วนเลขที่ผมอยากจะจับ เลขมงคลให้ นะครับผมมองตามนี้ 93ครับ ครับ 95ครับ แล้วก็ 98ครับ 63ครับ 6 sorry ครับ โทษที 65ครับ แล้วก็ 68ครับ 23ครับ 25ครับ แล้วก็ 28ครับ 43ครับ 45และสุดท้ายครับ 48เหมือนเช่นเคยครับ เป็นเลขมงคลครับ ปกติครับ พิเศษ และ VIP จัดหน้าให้เลย แคปได้แคปครับ เหมือนเคยนะครับ ขอให้เลขมงคลเกิดผลมงคลและเกิดโชคดีกับทุกๆคนที่เปิดโอกาส ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ